เบิ่งดู เสียนขาวงัดมาแล้วเสียนขาวงัดมาแล้ว โอ้โอ้เห็นเห็นตัวปลาแล้วครับเห็นตัวปลาแล้ว หางแดงครับหางแดง อืมไซโลมาแล้ว อืม โชว์โชว์โชว์โอ้โห เอามันมันพี่น้อง หางแดงตัวที่สี่แล้วกับ ปลายาง ตัวหนึ่งนี่อันนี้ อันนี้ของผมด้วยนี่สามตัวนี่ ปลายางที่บริยางมาถ่ายดอกถ่ายเรือพุ่น <laughs> เอาครับเดี๋ยวรับชมกันต่อไป ต่อเนื่องเลยพี่น้อง มามาต่อจากคลิปมึงยานี่เลยขั้นนั้นยังว่างอยู่นั่นจะท่านเอาคืนอยู่พุ่นงัดแล้วงัดแล้ว เสียนขาวจัดอีกแล้ว นายไทยเห็นแล้วพี่น้องพุ่น โอ้ ขั้นไม่เพิ่นเด้อนะพี่น้องห้างกระบอกพื้นมันมึงยาเนี่ยว่าบ่เจิมปลาจักเทื่อ มา งัดเข้ามา งัดมันเข้ามา โอ้พุ่นน้ำแตกมาแล้วพุ่นพี่น้อง หางแดงหางแดง ปลาคังครับพุ่นพุ่นพุ่น ไซโลนี่ก็ไซโลครับไซโล โอ้ยโลกว่าตัวนี้ หลุมนี่หลุมเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ปุ่น เอาจับหางดูเอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใส่โลกว่าอยู่ตัวนี้ อ้าวติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง มีผลงานอยู่เรื่อยดอก พวกในกล่องนี่มุ้ยผู้ไทยครับ <laughs> ไทยบ่ท่าน
ครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับบรรยากาศกลางโค้งครับกับ แรงๆครับหลังเลิกงานครับ เสียนขาวงัดแล้วครับผม เลิกงานมากกันแลนบิงมาหาเพื่อนเลยครับโอ้โหตักอยู่บ่ นี่ครับ ใส่สวยเสียนขาวมาแล้วครับผม กำลังลงแป๊บเดียวพี่น้อง ใส่เลยครับโอ้โห ใส่สวยใส่สวยครับเสียนขาวงัดแล้ว ติดตามกันเรื่อยๆครับมาหอดผมกำลังเสร็จอุปกรณ์ยังไม่ทันได้ลงครับ <laughs> เป็นยองก่อนนะครับพอดีเพิ่นเอาเรือเข้าไปครับ บรรยากาศอยู่กลางโค้งนะพี่น้อง เฮ้ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันครับที่มีแต้ม จักแต้มครับผม สรุปผลงานครับคืนนี้ครับพี่น้อง หมอแมนค่ำคืนนี้แรงนี่
ผมจะกิน
ซ้ำสิกินครับนี่เส้นขาวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเฮา เฮาสรุปกลางเป็นโค้งเลย โทรศัพท์ตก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 น้ำก็คือสิบ่ได้เห็นคลิปนี้นะ โอ้เสี้ยนขาวครับ เนี่ย เสี้ยนขาวครับเสี้ยนขาว สี่แต้มห้าแต้มโอ้ปะยางปะยางหน่อยวะน่ะ
อืม อย่างหน่อยอย่างใหญ่
<coughs> เสี้ยนตาเพิ่นอยากอักก็ครับเพิ่นผู้วางอุปกรณ์ยังทับไว้เพิ่นบ่อยากให้เห็นเด้เพิ่น
โอ้ ของแท้
เอ้ย
ไปเสียเห็นยังไง
อืม เปิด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 
เอา
โอ้ สามเต็มเฮี้ยงกันใส่เสมอกันเปียเลยวะ
โอ้ยใส่ปนใส่ปน คือดอก
เจียวขางเนาะ
อืม ไม่จังไหนสิได้กิน
สามแต้มหรือสี่แต้มสาม
สาม
ใส่เจียวขางพี่น้อง ปลากินเที่ยงครับ บัดผมมาแล้วบัด บ่ได้พอโต
คนประมาณมา
คนประมาณมาเงียบกิ๊บ <laughs> เขาสิมาขึ้นเรือน้ำนะ <laughs> บรรยากาศครับขึ้นเมื่อนะครับเดือนแจ้งแล้วป้าบ่กินเบ็ด <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานนะครับ
เสียนข้าวจนในที่ปลาถิ่น
<laughs> ปล่อยมันหลายหลาย
บ่ธรรมดา
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจกับทีมงานนะครับสวัสดีครับ